ขนมยี่สิบบาท เนื้อสุกไหมคะ ไม่ You want the the done or not?
แม่ค้าน่ารัก แม่ค้าน่ารักนะ
พี่เอาเป็นชุดเล็กใช่ไหม
ชานันด้วยน่ารัก
เดี๋ยวผมจัดให้ห้าสิบบาท
อันนี้
ก่อนได้นะคะ
เสือร้องไห้ ไม้ละสิบสองบาท ต้นตำรับ
เนื้อย่างถามได้ครับไม้ละสิบสองบาทครับ เลือกดูก่อนได้ครับ
เอาเป็นเนื้ออย่างเดียวใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋อ
มีสามรสชาติครับมี original มีพริกไทยดำแล้วก็
ครับพี่
รสเผ็ด
อืม
น้ำอะไรจ๊ะ คะทานน้ำอะไรดีคะ น้ำสามเกลอ
ลองสักไม้ก่อนได้ครับ
เอาห้าไม้พี่
ครับรับรสชาติไหนดีครับ
เอา พริกไทยดำ
ครับผม
สอง
ครับ
แล้วก็ ต้นตำรับ หนึ่งแล้วก็เสือร้องไห้สองพี่
รับข้าวเหนียวไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาครับพี่ ผมเอาเป็นน้ำเปล่าเดี๋ยวผมกินน้ำเปล่า
รับน้ำเปล่าด้วยไหมครับ
โอเค อ่ะน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
รับเย็นไม่เย็นครับ
เอาเย็นครับพี่
อันนี้หกสิบบาทน้ำเปล่าด้วยก็เป็นเจ็ดสิบบาท
ครับพี่ได้
สแกนได้ครับ
ครับพี่
เป็นกับข้าวได้ห้องของกินได้จัดชุดได้นะครับ
เนี่ยซื้อนี่กินอีกแล้ว
น่ากินนะขนมนะ ขนมกุ้ยช่ายน่ากินนะ น่ากินนะอยู่นะ เออทำสวยดี
ไม่จอนขายหรอก ยังไม่ได้ขายขายค่ะ อ่าได้ อ่าโอเคจ้ะ
ความเดียว
อ่ะ bye bye หน่อยน้องโบกมือหน่อย สามอ่าว
ข้าวไข่เจียวกันจ้าผักน้ำพริกกะปิรสไปซีจ้า ไข่เจียวร้อนๆเลยค่ะ ไม่เป็นไรไม่ถูกกันตอนนี้ก็ถูกกัน
ใช่ใช่ อ๋อวันนี้มันมันศุกร์นะนักเรียน สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้ แสงดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับเราจะเห็น วิวของ เขาช่องกระจกนะฮะนี่นะฮะโอ้โหสวยมากเลยนะครับ สวยมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บรูปก่อนนะครับ สวยจริงๆนะฮะตรงนี้นี่นะฮะ เขาช่องกระจกนะฮะ นี่สวยมาก นะครับก็เป็นช่วงแสง twilight นะครับนี่นะฮะ แสง twilight สวยมากนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะฮะ มีถนนคนเดินที่อ่าวประจวบนะครับนี่นะฮะโอ้โห จังหวะดีเลยนะแสงดีมากนะครับ นี่นะฮะก็มา แวะประจวบนะครับทริปล่องใต้นะครับ นี่นะฮะมีการเริงระบำ นี่ มีการแบบว่าออกกำลังกายนะฮะ ส่วนสะพานที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็น สะพานท่าเรือกลางอ่าวนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่สัตหีบนะ เหมือนเหมือนสัตหีบไหมนนท์นะ เหมือนสัตหีบนะแต่เป็นประจวบนะฮะประจวบโอ้แสงดีเลยวันนี้นะฮะ ทุกคนนะครับนี่ แสงสวยเลย ว้าวสวยมากนะฮะ สวยจริงๆต้องขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะฮะไม่ไหวแล้ว ครับก็ตอนนี้ก็แสงเริ่ม ลับขอบฟ้าแล้วนะครับกำลัง แสงกำลังตกนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศ ของ ตัวอ่าว ประจวบนะครับตอนนี้เราเราอยู่ที่ประจวบนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะเดิน ขึ้นเขาล้อมหมวกนะครับเขาล้อมหมวกที่ประจวบนะครับ ก็เขาล้อมหมวกนะ
ใช่เขา
อ่าเขาล้อมหมวกก็คือตรงเนี้ยเขาล้อมหมวกมันก็จะเปิดเฉพาะช่วงวันหยุด เทศกาลนะครับแล้วก็ สำหรับในช่วงนี้จะเปิดวันที่ยี่สิบแปด ถึงวันที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบแปดถึงวันที่หนึ่งก็เป็นช่วงของปีใหม่นะครับก็ถือว่าทริปเนี้ยตอนที่เรากำลังเดินทางมาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราจะได้มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปพิชิตเขาล้อมหมวกนะครับก็พรุ่งนี้ก็ภาวนาว่าให้ ท้องฟ้าเนี่ยเป็นใจนะครับท้องฟ้าโปร่งเพราะว่า จากการเดินทางของเราสองวันเนี่ยฟ้ามันจะไม่ค่อยโปร่งมันจะมีแบบเหมือนกับ เมฆ มี พี เอ็ม อะไรประมาณนี้นะฮะ
ฝุ่นจะเยอะ
เมื่อวานฝุ่นเยอะเมื่อวานเรานอนที่แบมบูซ่านะครับที่เพชรบุรีวันนี้ก็มานอนที่ประจวบจริงๆจริงๆเมื่อกี้ตอนผมกลับมาตอนผมขับรถมาเนี่ยผมจะไปนอนที่ อุทยานแห่งชาติหาดวรรณกรนะครับแต่ด้วยความที่คือถ้าเราไปวรรณกรเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นเขาล้อมหมวกเลยเราต้องย้อนกลับมาประมาณยี่สิบกิโลนะครับก็เลย เลี้ยวเข้ามาตัวประจวบแล้วก็มาหาห้องพักเอานะครับก็เป็น แบบว่า กระทันหันเลยนะฮะเปลี่ยนแผนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศของอ่าวประจวบนะครับดูถนนคนเดินเนี่ยนะทุกคน ถนนคนเดินด้านหลังนะครับ ก็เป็นช่วงวันศุกร์กับเสาร์ก็ถือว่าทริปเนี่ยมาเนี่ยผมว่ามันโชคดีนะโชคดีหลายอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร The plan is no plan นะครับเป็นเป็น plan ที่มีการวางไว้แต่ก็ไม่มีการ ตายตัวนะครับ plan เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินเล่นที่ สะพานนะครับสะพานอ่าวประจวบแล้วก็ หาอะไรกินกันแล้วก็เข้าที่พักนะครับก็ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงรีแลกซ์นะครับหกโมงยี่สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเดินเล่นเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศของ อ่าวประจวบกันนะครับ จริงๆอารมณ์ของสะพานก็ คล้ายๆกับ พัทยาหรือสัตหีบนะครับก็เป็น สะพานท่า คล้ายๆท่าเทียบเรือนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นเขตน้ำตื้นนะครับ เรือไม่สามารถที่จะเข้ามาเทียบได้นะครับ แล้วก็ธีมของ ที่นี่ก็จะเป็นขาวแดงนะครับขาวแดงก็ ถ้าใครเคยมาประจวบนะครับสถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์ก็จะเป็นธีมขาวแดง นะครับขาวแดง ก็ดูสวย แล้วก็ดูเด่นนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประภาคารนะครับแล้วก็ บริเวณขวามือเราก็จะเป็นอ่าวประจวบนะครับ มีภูเขา สวยงาม นะครับแล้วก็แปลก ภูเขาที่นี่ค่อนข้างแปลกนะฮะ ประจวบนี่เขาบอกว่าเป็นเมืองสามอ่าวนะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลว่าอ่าวอะไรบ้าง เมืองสามอ่าวนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน อากาศก็ ไม่ ร้อนไม่หนาวไม่ร้อนนะครับก็ถือว่าชิลๆนะครับก็เป็นเป็นธรรมชาติของพื้นที่ที่อยู่ติดทะเลนะครับก็คือ กลางวันเนี่ยมันก็ ทะเลมันก็จะเก็บความร้อนนะครับไว้แล้วก็พอ ตกเย็นเนี่ยลมพัดมาก็จะเอา ความอุ่นความร้อนนะครับกลับ คืนเข้าหาฝั่งนะครับซึ่ง วันนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับกลางวัน ด้านหลังนี่ผม บอกเลยว่าสวยมากนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ แสงเริ่มน้อยแล้วนะฮะแสงแสงเริ่มน้อยลงนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น สถานีตรวจวัดระดับน้ำทะเลนะครับ สร้างเป็นประภาคารนะฮะ สร้างเป็นประภาคารไว้นะครับเดี๋ยวเราเดินกลับ ไปที่พักนะครับแล้วก็จะ เดินเลาะดู ถนนคนเดินนะครับศุกร์เสาร์ ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะ น่าจะเป็นกิโลนะ ยาวเป็นกิโลเลยนะฮะ
หนึ่งกิโลเมตรได้
อ่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับที่มองด้วยสายตาตอนเนี้ย ร้านค้าเยอะมากนะครับแล้วก็ ศุกร์เสาร์ก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนะครับเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็คือปีใหม่นะครับก็ถือว่าน่าจะเยอะกว่าปกติแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นแถวถนนคนเดินหาอะไรกินแล้วก็เข้าที่พักพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวขึ้นเขาช่องกระจกกันนะครับเอ้ยเขาล้อหมวก
ล้อมหมวก
เขาล้อหมวกนะฮะก็ จะเบอร์เบอร์หน่อยนะมันมีหลายเขาเหลือเกินนะฮะ
เขาช่องกระจกคืนนี้
เขาช่องกระจกนี่ใช่ไหม
วัด
อ่า
ช่องกระจก
โอเคได้ สวัสดีครับพี่พี่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ต้องพูดว่าไงบ้างคะ
สัมภาษณ์น้องนะครับว่าเมืองสามอ่าวของประจวบนี่มีมีอ่าวอะไรบ้างอ่ะ
มีอ่าวประจวบ อ่าวมะนาวแล้วก็อ่าวน้อยค่ะ
อ่าวประจวบอ่าวมะนาวอ่าวน้อยตรงตรงเขตที่เราอยู่นี่คือเป็นอ่าวอะไรเอ่ย
อ่าวประจวบค่ะ
อันนี้คืออ่าวประจวบ
ค่ะ
อ๋ออ่าวมะนาวอยู่ไหนเอ่ย
ฝั่งนู้นค่ะ
แล้วก็อ่าวน้อย
อ่าวน้อยฝั่ง
อ่าวน้อยฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งโน้นใช่ไหม
แล้ววัดที่เห็นนั่น
เออวัดคือวัดที่วัดอะไรเนี่ย
เหมือนเป็นเหมือนวัดเขา
วัดเขาช่องกระจก
วัดเขาช่องกระจก
วัดเขาช่องกระจกอ๋อ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ค่ะ
แล้วเขาล้อมหมวกคือตรงไหนเขาล้อมหมวก
ทางนี้ค่ะลูกนี้
อ๋อเราเดินขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะแต่มันจะเปิดเป็นครั้ง
เป็นเทศกาล
ใช่ค่ะ
และเราติดต่อได้ที่ไหนถ้าจะขึ้น
มันจะมีประกาศแจ้งตามเพจของกองบิน
อ๋อ
ถ้ามี
คือเราต้องเข้าในพื้นที่กองบินถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเคยขึ้นไหม
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยขึ้นแล้ว
เห็นนั่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว เราอยู่ที่นี่ไหมคนประจวบไหม
เป็นคนประจวบ
ประจวบเหมาะใช่ไหม
สาวประจวบน่ารัก
เออน่ารักเลยเขาบอกเมืองประจวบเป็นเมืองที่ คือใครๆก็มองว่าเป็นทางผ่านเพราะอะไรเลยไหม
มันยาว
อ่ามันยาวแล้วคนก็คือจะรีบแบบผ่านไปให้ได้ผ่านไปให้ได้ถูกไหมมันไกลมันยาวมันนานก็เลยต้องต้องรีบ คือไม่อยากแวะแต่จริงๆมันน่าแวะนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนประจวบน่ารักนะ
ใช่
แล้วนี่ยังไม่กลับบ้านเลิกเรียนแล้ว
เลิกมาค่ะกำลังรอแม่ค่ะ
อ๋อเรียนอยู่มอะไร
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง พี่นึกว่ามสามเห็นหน้าตาแก่ อ๋อมหนึ่งเออโรงเรียนอะไรประจวบวิทยา
ประจวบวิทยาลัยค่ะ
อ๋อประจวบวิทยาลัยเหรอ
เรียนประจำจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ประจวบวิทยาลัยอ๋อโอเคมหนึ่งแม่โทรมาแล้ว ครับครับโอเคขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์น้องนะครับที่เป็นนักเรียนก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ คำว่าเมืองสามอ่าวก็คือมีอ่าวน้อย อ่าวประจวบแล้วก็ อ่าวมะนาว อ่าวมะนาวเนี่ยเปรี้ยวสุดนะฮะ อ่าวน้อยก็จะอยู่ด้านโน้นนะครับแล้วก็นี่คืออ่าวประจวบนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังเราก็คือเป็นเขาเขาล้อมหมวก นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็น่าจะต้องเข้าไปติดต่อในเขต กองบินห้านะครับประจวบ
ไปข้างบนน่าจะน่าจะเป็นยอดที่จะขึ้นไปถึงไหม
อืมน่าจะใช่นะ คือพรุ่งนี้เราต้องพิชิตเขา
อ่า
ล้อมหมวกก็คงไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ
เราจะได้เห็นอ่าวประจวบ
อ่าไปดูอ่าวประจวบกันนะฮะ
ทั้งสามอ่าว
โอเคนะครับ
อ่าวอ่าวอ่าว
อ่าวประจวบ
ใช่ปะ
โอเคนะครับก็ได้ข้อมูลจาก น้องๆนักเรียนประจวบวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวไปเดิน ถนนคนเดินนะครับแล้วก็ชิวๆวันนี้โอเคนะไป ด้านข้างก็เป็น Aerobic Dance นะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันก็เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
ที่เนี่ยเออฉันไม่เคยมา
เออ ไม่เคยมา
ไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่ ก็เป็นอย่างที่ผมพูดนะฮะก็คือเรา เวลาเรามาเนี่ยเราเราผ่านนะครับมันเป็นทางผ่านเราก็ เราก็รีบขับรถกันนะครับเพื่อที่จะหนี ความยาวของจังหวัดประจวบนะครับ โดยที่เราไม่เคยที่จะ แวะมาเที่ยวนะครับ จริงๆไม่อยากให้มองว่าประจวบ เป็นแค่ทางผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวเรา พรุ่งนี้จะขึ้นไปบนเขาล้อมหมวกนะครับแล้วก็ ขากลับลงมาเราค่อยแวะ หาดวรรณกรนะครับ กางเต็นท์หาดวรรณกร เพราะว่าเราก็ไม่เคยแวะกางเต็นท์หาดวรรณกร นะมีโอกาสต้องจัดนะ ได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวต้องติดตามนะครับ แต่ตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อนนะ นี่ คำตอบนะครับที่เราถามน้องนะครับ ประจวบเมืองสามอ่าวก็คืออ่าวประจวบอ่าวมะนาวแล้วก็อ่าวน้อยนะครับนี่นะฮะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ
เอาโทรศัพท์มาฉันถ่ายเธอให้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แกเอาไว้ลงไง
แยกเองได้เลยค่ะพี่แค่นี้เองถุงพลาสติกแล้วก็กระดาษแค่นั้นแหละค่ะพี่
แค่นี้เอง
ค่ะ
นี่เขาแยกขยะด้วยนะครับ มีการแยกขยะ อ๋อ ดีดี มีการแยกขยะนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ ก็ก็ตรงนี้เลยพี่ใกล้ๆกันเลย
ก็มีการ คัดแยกขยะนะครับในการ บริการคัดแยกขยะ เพื่อ ลด มลภาวะ ของขยะนะครับ ที่สำคัญเนี่ยพวกไม้เสียบลูกชิ้นต่างๆนะครับก็เป็นอันตรายนะครับ มันแทงเข้ามานี่ก็ เลือดไหล ไม่หยุดเป็นแผลนะครับแน่นอน ก็เป็นบรรยากาศของถนนคนเดิน ประจวบนะครับ โอ้ยาวมากนะฮะ ยาวไปจนถึง ทางขึ้นเขาช่องกระจกนะฮะ ก็จะเป็นพวกอาหารนะครับโซนอาหารอย่างเดียวนะฮะ บอกเลยว่าถ้ากิน ทุกร้านนี่พุงแตกแน่นอนนะครับ แล้วก็อาหารที่นี่ก็ไม่ได้ ราคาแพงนะฮะราคาจับต้องจับต้องได้นะครับ เมื่อกี้เรา จัดเ, เนื้อโคขุนมา ไม้ละสิบสองบาทนะครับ ไม้ละสิบสองบาท ดูไส้อั่วดิ เหมือนปลาไหลเลยดิเหมือนปลาไหล ปลาไหลที่ผมทำการ <laughs> นะครับก็ ให้ดูวิวกันแบบ แน่นๆเลย แม่ค้าก็น่ารักมากที่นี่ ปลากรายแหนมปลากราย ฮะ ใช่ของกินเยอะมากเลย กุ้งดอง ก็ให้ดูบรรยากาศยาวๆไปเลยนะฮะ
ห้าบาทได้พี่ครับไม่มีคิวแล้ว
ห้าบาทห้าบาทแจงรอนห้าบาท
ห้าบาทนะ
ห้าบาทแจงรอนถูกมากเลย แจงรอนห้าบาทนะครับ
เป็นเปรี้ยวกลมกล่อมจะไม่ไม่ปี๊ดเรียกว่าไม่ปี๊ดเป็นเปรี้ยวพอดีพอดี
ยังไม่ใช่เที่ยง
ยัง
รอให้เขากินก่อน เดี๋ยว
นม เออน่ากินเลย กินได้ดิ นี่อะไร
ไม่มี มีแต่ที่เรื่องที่เรื่องไม่ยาก
ข้าวโพด
ไม่มีที่เขา
มันน่าเอาเก็บไปกินพรุ่งนี้ตอนขึ้นเขานะ เนี่ยได้เออเนี่ยจัดเลย เอาไปเตรียมเสบียงขึ้นเขาพรุ่งนี้นะฮะ อันนี้มันอะไรเอ่ยเหมือนกันนะพี่ คนละสีใช่ไหมฮะเอาเอาคนละสีพี่จะได้ไม่แย่งกัน
ไอเดียดี
ครับพี่สี่สิบบาทโอนได้ไหมพี่
นะโอนได้
โอ ครับพี่พอดีไม่ได้เอาเป๋าตังค์มาครับพี่ จัดกล้วยอีกไหม เราไม่ได้มีเป้อะไรมาเลยนะมีเป้อ้อเป้ติ๊กใช่ไหม
อ๋อมีเป้เรา
มีเป้ติ๊กก็เอาเป้เนี่ยใส่เสบียงกล้วยดีกว่า ดีไหมกล้วยดีดีผมว่าดีแน่เลย สักสามลูก พลังงานตอนเช้า สามลูกอ่ากินง่าย
ใครใครขโมยอะไรวะวัดแป๊บๆวะ
ตัง
เอาคุณตาไปแล้วเนี่ย
ของตัง
มีไม่มีตังค์มาเลยฮะ
ไม่มีเหรียญไม่มีแบงค์เลยวะ
ยี่สิบบาท
โอนยี่สิบบาทตายค่ะ
ยี่สิบบาทควรเจอแบงค์ปลอมเลย
งบครับงบ
รู้ได้ไง
งบน้อยงบมาก
ไม่นี่ไม่ได้นอนนี่
อันนี้จะเป็นอ๋อของใช้ ส่วนเมื่อกี้เป็นของกินนะครับอันนี้จะเป็นพวกของใช้ของ gift shop ต่างๆนะครับ
ส่วนใหญ่คืออะไร
ติ๊กนี่สวยไหม
เสาแรกค่ะ
ไอ้ที่ผ้าโพกหัวเนี่ย
มันต้องโพกแบบผูกนะ
นี่ไงพวกแบบนี้ไง เหมือนน้องก็ใช้อ่ะน่ารักเลย
เออ
อันนี้เต่า
ถามได้ครับรถต้นไม้เลยครับ
เต่า เต่าเรืองแสง
รถแต่ป้ายนะครับ
มาจากใต้ ขนมก็มีนะ
เล่นเต้น
มันโผล่แล้ว
แล้วตอนไล่มันก็ได้
อืม ยาวมาก
พวกเราเรื่องดูกุ้ยแล้ว
แต่ไม่รู้ว่ามันยี่ห้อยี่ห้อ
โซนนี้เป็นพวกเสื้อผ้า gift shop ของใช้ต่างๆนะครับ
แม่หันเลย ชี้มาเลยแบบ
เพียบเลย โอ้ ยาว